ไม่มีใครจำได้แล้ว ย้ายไปสองปีนะครับ ตอนนี้ห้องพละเก่านะครับ ตอนนี้มาแล้วฮะ มาเยือนถิ่นเก่าครับครูโอ๊ตครับ เจอนักเรียนครับ นี่คนจำครูมาได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร จำครูมาได้เท่านั้น
มาเที่ยวเหรอ
มาเที่ยวมาทักทายครับ ทำไมครับ ได้เจอนะสองปี ถึงแล้วนะฮะ ชาวบ้านเทิดไทยยินดีต้อนรับนะ บ้านเทิดไทย เรียกขับรถขึ้นมาในในรอบสองปีนะที่ย้าย จากโรงเรียนบ้านเทิดไทยนะเข้าสู่ ในเมืองนะครับ วันนี้มา เยี่ยมเยียนถิ่นเก่านะครับ ได้ถ่ายบรรยากาศ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราเข้าชุมชน บ้านเทิดไทยแล้วนะครับ ก็โดยรวมๆก็เหมือนเดิมอยู่นะฮะ ขับไปดูบรรยากาศแล้วกัน ตอนข้างทางของบ้านเทิดไทยนะครับ อันแรกเราก็จะเห็น อันดับแรกคือก็เป็นโรงเรียนบ้านเทิดไทยแผนกประถมนะครับ ซึ่งแต่คนยังอยู่มัธยมนะครับ มัธยม เนี่ยประถมอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ในบ้านเทิดไทย อืมตอนนี้ตึกอะไรก็เปลี่ยนแปลงโอ้โหหมูกระทะต้นมะขาม ตอนนี้เปลี่ยนแปลงมากเลยโอ้โห โอ้ตึกตรงนี้ก็ขึ้น เหมือนกันแล้วครับ ข้างๆตรงนี้ โอ้ยตกขึ้นเยอะมากเลย โอ้ตรงนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน โอ้ ตอนนี้ก็ถมแล้ว เฮ้ยเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสองปี โอ้ยตรงนี้ก็เปลี่ยน โอ้โห ตรงนี้เป็นตึกที่ เก่ามากๆนะทุกคน เซเว่น ก็อยู่เหมือนเดิมครับ โอ้ยลานข้างหน้ากว้างขึ้นครับ กว้างขึ้น โอ้โห ตรงนี้ก็ขึ้นเหมือนเดิมโอ้โหขึ้นกว่าเดิมอีกแล้ว โอ้เปลี่ยนแปลงเยอะไปเลย เพราะตึกขึ้นเยอะมากๆ ก็ความเจริญเนาะมันก็ เปลี่ยนแปลงชุมชนนะครับ โอ้ตัวนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะ ตึกใหม่ๆทั้งนั้นครับ ความเจริญ เยือนเทิดไทยโอ้ มาลา ชาบูหมูมาลา เฮ้ยของกินเยอะนะเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปนะครับ เลี้ยวซ้ายไป ถ้าตรงไปก็เป็นโมงเก้าหลังพญาไพนะครับ ถ้าเราไปตรงนี้ไปโรงเรียนบ้านเทิดไทยแผนก มัธยมนะครับ โอ้ตึกขึ้นเยอะมาก สู่ร้านจาเด จาเดก็โอ้โหต่อเติมสวยนะเนี่ยโอ้โห <laughs> เออ ต่อเติมเต็มเลยเต็มพื้นที่บ้านเลยฮะ เราดูบรรยากาศแล้วกันนะก่อนก่อนที่จะถึงโรงเรียนบ้านเทิดไทย แผนกมัธยมนะฮะ โอ้ตึกนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนที่ผมย้ายไปยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย เป็น บนดอยที่มีสนามหญ้าเทียมด้วยนะ โดยพี่ยอดนะครับ เขาเรียกว่าสนาม ฟ้าหลวง อารีนานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่สนามหญ้าเทียมตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าสู่โรงเรียน เทิดไทยแผนก มัธยมนะครับ โอ้ เหมือนเดิมครับตอนนี้ ไม่มีใครจำได้แล้ว ย้ายสองปีนะครับ โอเคเดี๋ยวจอดรถก่อนครับ ตอนนี้ห้องพละเก่านะครับ ไม่รู้ใครอยู่หรือเปล่า ตอนนี้มาแล้วฮะ มาเยือนถิ่นเก่าครับครูโอ๊ตครับ ถิ่นเก่าที่คุ้นเคยครับ เดี๋ยวแก่คนนั้น ไป ไม่มาหาบ่าวครับบ่าวจึงไหมครับ บรรยากาศสนามครับ นี่ เกิดสิ่งเก่าด้วยครับ เออมุมมุมเดิมเท่านั้นเนี่ย เจอนักเรียนครับ นี่คนจำครูมาได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปหน่อย จำครูมาได้เท่านั้น
มาเที่ยวเหรอ
มาเที่ยวมาเที่ยว
ลงมาไหนคะ
ฮะมาทักทายครับ ทำไมครับ ได้เจอนะสองปี เนี่ยที่เป็นคนนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะร้านกาแฟก่อนนะฮะกาแฟบ้านพ่อนะครับ แวะกาแฟบ้านพ่อก่อนคน อยู่ตรงนี้ฮะ นี่โอ้โหวิวสวยมากทุกคน เนี่ย โอ้โห นี่ครับบรรยากาศครับกาแฟบ้านป่อครับบ้านพ่อครับ นะเทศบาลเมืองบ้านป่อเนาะ ไปดูบรรยากาศครับโอ้ยวิวสวยขนาดเลย โอ้โห เดี๋ยวไปสั่งกาแฟนะครับ โอ้ งามขนาดเนอะ โอ้งามนะ โอ้โห ครับ พาดูบรรยากาศครับทุกคน นี่คือโซน ด้านในนะครับ มีหลายมุมครับ นั่งตรงข้างในก็ได้นะฮะ ไอ้มุมด้านนอกสวยครับทุกคน เดี๋ยวไปดูข้างนอกครับ นี่ตรงโซฟาด้วยนะเนี่ย มาดูข้างนอกทุกคน ปาโท งามเนอะ มีโล่ชิงช่าด้วย เนี่ย เออ นั่งก็ได้นะเนี่ยโอ้งามเนอะ โอ้วิวสวยขนาด โอ้ โอ้จันบนก็มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเราดูข้างหลังก่อน นี่ฮะ นี่ระวังตัวหนึ่ง โอ้ วิวสวยวิวสวยกันนะครับทุกคน กาแฟบ้านป่อครับ ติดข้างตางครับ นะอยู่ใกล้กับสามแยกอีกเกาะยังไง ตรงนู้นสามแยกอีกเกาะ พาไปดูแฮมครับ ไปดูตรงนี้ เราถ่ายแบบเร็วๆเลยเนาะ เนี่ย ที่นี่กาแฟบ้านพ่อนะ นะโอ้ นี่คือสัญลักษณ์ โอ้ โอ้โห งามใบงามหว่าทุกคน เนี่ยอันนี้สวนละน้อยที่เขาหันเมื่อกี้นะ จะนั่งตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย งามแต่แต่ วิวสวยอะทุกคน เพราะว่าสวยมากเลยแหละ ถ้าเห็นทะเลหมอกสัมภายเนี่ย งาม ทิวป่าแล้วก็สวน ข้าวโพดนะครับ สวยสวยสวย มีหนังข้ามมุมด้านบนได้ตัวนะครับ โอ้เดี๋ยวเขาไปถ่ายบรรยากาศ ด้านบนดูทุกคน ได้ อ๋อ ครับขอบคุณครับ นี่มาแล้วนะครับ แต่ถึงที่ผมสั่งอเมโก้น้ำมะนาวนะครับน้ำผึ้งนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดู จะงามขนาดไหน เดินไปดูครับ เหมือนขึ้นสวรรค์อะ อ๋อตก ไม่มีคนตัวนะครับหมดต่างไทย นะฮะ นี่ ถ้าตอนเย็นยิ่งเหมาะเลยครับ หนังนี่ชิวบรรยากาศ โอ้ หาบรรยากาศตรงนี้นี่ไหนไม่ได้ละ งามแต่แต่ ตอนนี้ผมก็มาจิบกาแฟนะครับบน อ่าคาเฟ่บ้านพ่อบ้านป่อนะครับ นะ บ้านป่อลูกอุตส่าห์ใจเนาะ <laughs> กาแฟบ้านพ่อนะครับนะ นี่กาแฟ จิ้มดูฮะ เหมาะ เปรี้ยวขนาดนั้น เพราะ แต่ข้างล่างจะเปรี้ยวเนี่ยข้างบนกาแฟนะแต่เอาบักก้นไง ต้องกินตั้ง ตั้งหลุมก่อนมันเปรี้ยว เดี๋ยวปลา กินแบบชิวๆครับ นี่ ชมบรรยากาศด้วย งาม นะใครที่จะมานะ ถ้าจะมาอ่าคำว่าสันติคีรีจะไปเถิดไทยเขาจะผ่านสามแยกอีกก่อตรงนู้น บ้านสามแยกอีก่อนะครับ นะ ก็จะแยกถ้าเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวซ้ายก็จะไปตังสันติคีรีถ้าตรงไปจะไปตังเถิดไทยนะครับ นะ ก็ มันเป็นตั้งพานแล้วเนาะ มันเป็นตั้งพานทุกคนก็ มาแวะได้เดี๋ยวผมพาผมเพื่อพอ อ่ะอันนี้ก็ถนน ติดข้างตางเลยครับ ที่ข้างตางเลย นี่ แวะ ต้องแวะครับ ก็ได้เห็นบรรยากาศเนาะ เนี่ยที่ผมตั้งใจแวะเผื่อจะได้ที่ทุกคน เพื่อใครมานี่แวะครับ มาจิบกาแฟนี่ก็ได้มอดิ ถ้าอยากกิน เปรี้ยวๆกินตะลุมให้กินตะบนหน่อย นี่รสจากกาแฟ ฮัลโหลคุณลุม เปรี้ยว <laughs> เอาบักกนครับ โอเคนี่คือบรรยากาศเนาะใคร มาเกยมาก็แวะมาครับ มาชมบรรยากาศบนดอย แม่สลองกันนะครับ เดี๋ยวผมจะท้ายให้ดูอีกรอบหนึ่งครับทุกคน นี่ที่ว่าสามแยกก่อนเนาะตรงนู้นเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทายให้ดูอีกรอบครับทุกคน ว่าเป็นตั้งพานเนาะ สามแยกอีกก่อนอยู่ตรงนู้นไอ้ที่บอกเลี้ยวซ้ายไปตั้งสันติคีรีเลี้ยวตรงไปก็เป็นเลือดไทยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูเป็นหมู่บ้านที่ น่าจะเป็นชนเผ่าอาคานะครับ นี่ไปหมู่บ้านตรงนี้ ไปแยกผ่านด่านทหารตรงนี้นะครับ แยกไป นะครับ มาได้นะครับเรามาชมวิวบรรยากาศตรงนี้ นะ งดงามสวยสดงดงามแน่นอนครับ ก็ ว่างกันเรามา อ่า ชิมบรรยากาศ อ่าเหมาะธรรมชาติบนดอย กันนะครับ เหมาะครับทุกคน โอเควันนี้ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะใครที่ ผ่านมาแอลแม่สลองก็ แวะมาได้ครับ ตีวิวสวยๆกาแฟบ้านป่อนะครับตรงนี้นะครับหรือว่ากาแฟบ้านพ่อนะครับ วิวสวยๆตรงนี้เลย นะครับ วันนี้ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกัน เจอคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ในทางเพจกดสนเฉยๆ Channel ทาง YouTube คุณหนึ่งไปเอาป้าหมดนะครับ หรือ TikTok ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ ไปที่ไหน ฝากกดไลค์ตัวนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมมาแอลเนอร์ งามขนาดครับ
โอเคนะฮะทุกคน วันนี้ก็ มาเที่ยวเยี่ยมเยือนถิ่นเก่านะฮะ เทิดไทยนะครับ แรกก็ลองดูว่านักเรียนจะจำได้หรือเปล่านะ หลายคนจำไม่ได้เลย หรืออาจเป็นเพราะ คุณโกศลเนี่ยใส่หมวกหรือเปล่า ทุกครั้งผมไม่ใส่นะอยู่ที่เนี่ย นะครับ ก็เลยใส่หมวก ก็บางคนก็คลับคล้ายคลับคาเดินผ่านแล้วนะ แต่ก็ อ่า ก็ คลับคล้ายคลับคาก็จำได้อยู่นะครับ เกือบจำไม่ได้กันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยที่เคยอยู่ที่นี่นะสองปี นะครับ เดี๋ยวอีกสัก สองสามปีก็หมดละนะครับ ใครจำไม่ได้มีแต่คุณครูที่ อยู่ ที่เดิมนะครับ แต่ถ้า ไม่อยู่ถ้าย้ายกันหมดก็ คงรุ่นต่อรุ่นเนาะนะครับ ก็เป็นความทรงจำที่ดีกับโรงเรียนบ้านเทิดไทย ถิ่นเดิมถิ่นเก่าของ ครูโกศลเนี่ยสิบปี สิบ สิบ สิบเอ็ดปีนะครับ ที่อยู่เทิดไทยนะครับ ก็ เป็น โรงเรียนที่ ดีมากๆนะสำหรับ ที่คนหนึ่งได้อยู่โรงเรียนนี้นะครับ มีความผูกพันมากๆนะครับ และคิดถึงตลอดเวลา นะครับ เป็นความทรงจำที่ดีๆนะครับ มีโอกาสก็จะมาเที่ยว บ่อยหาลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคน นะครับ บางคนก็เติบโตมีครอบครัวธุรกิจทำหน้าที่การงานที่ดีหมดละนะครับ ก็อันนี้เป็นทริปเล็กๆเยือนถิ่นเดิมนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่ครับ ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะจนถึง วินาทีนี้นะครับ ผมก็ถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นบรรยากาศความทรงจำ นะไม่ว่าผมไปไหนผมก็ถ่ายอย่างนี้แหละนะครับบรรยากาศ นะเผื่อ หลายคนอาจจะมาเยี่ยมเยียน คลิปผมก็ได้นะครับ โอเคเจอคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวขับรถ ลง ดอยก่อนนะครับ สวัสดีครับ